เฮ้ยแล้วไอ้ค่าที่มันให้เราอัพนี่เน้นอะไรเดีย
เน้นเน้น
skill ติดตัว
เน้นเน้นเน้น เน้นบิน
วิ่งเหรอ
ยิงนั่นสับกระสุน
เน้น เออเน้นเนี่ยอัพให้หมดเลยบางคนอัพเต็มทุกอย่างอ่ะ
ส่วนใหญ่ใช้อะไรกันอ่ะ
ส่วนใหญ่ใช้เมีย ใช้เมียโดนเมียเมียด่าต้องเมียก็เลยใช้คืน
ตลก
เออ
ตลก
เอา OREO OREO ทำไมพูดงั้นล่ะ
<laughs> ตายเถิดโรบิน
ชื่อ OREO เว้ย
ป้า OREO
OREO
OREO ไม่ใช่ฟอริโอแม่งไม่
มาริโอ สัตว์เย็ดเป็ด
มันชื่อฟอริโอ
<laughs>
ตัวกูเดี๋ยวไม่รู้ทำอะไรได้เนี่ยมอส ไร้ประโยชน์สิ้นดีปล่อยแมงเมื่อปล่อยอะไร ไม่ไม่ใช่ตัวปล่อยแมงเนี่ย
หมอนเน็ตไหม
มอนเน็ตไม่ดีอ่ะ
หรือเปล่า
มอนเน็ตไม่ดี
มาฟังเพื่อนๆเขาคุยกันกันดีกว่านะครับ มันเรียกกูว่าปอลิโอค่ะ What the fuck
รอเลียแอน
She was beautiful, if I may judge. Intelligent. They were very much in love.
OREO หุ่นยนต์เอา support โหดๆนะ
เออคือว่าเราเล่นไม่เป็นนะ
เฮ้ยผมก็เล่นไม่เป็นเหมือนกัน
เพิ่งจะเล่นเลยเนี่ย
เดี๋ยวผมออกห้องแล้วเนี่ยไม่เล่นละเครียด
ด้านล่างใช่มอนมันออกไปแล้ว เฮ้ยล่างมอนว่ะไอ้เหี้ยมอนลอย
เฮ้ยมอนมอนบักมอนบักมอนบัก มอนบักอีกแล้วอ่ะ มอนปั๊มโคตรดีเลย
What the fuck ก็แค่เนี้ย อ่า กูบักปะวะ อ่า คูณครับคูณยาวไปยาวไป เอาอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอชุดเดิมอีกแล้วเหรอ ทำไมต้องมาเจอ ไอ เอสด้วย
ตาย
เจอ OREO ด้วย ปอลิโอ
ให้ตายเถิด
Support ตัวไหนดีมั่งอ่ะ
ตัวเองดีกว่า
มีตัวหนึ่งทิ้งบอมไปด้วยโคตรเจ๋งอ่ะ
ใช่เปล่า จริงดิ
ซื้อดีไหมวะ
ซื้อดีซื้อดีซื้อเลย เชื่อผมซื้อเลยตังเก็บไว้ทำไมมีประโยชน์ประโยชน์
เก็บไว้ทำไม up skill ดีกว่า
เออ OREO ปอลิโอพูดถึงผมหน่อยเด็ก
อะไรครับผม
ผมคิดถึงคุณน่ะ
จริงเหรอครับ
จริงจริงดิ
<laughs> ทำไม
รักนะจุ๊บจุ๊บด้วย
อาย
เหลืองเปล่าเหลืองเปล่า
เอาดิ
เอาจริงเปล่า
ให้ตายเถอะ
ดูไอเอสดิ ไอ เอส เล่นเล่นเหลืองอ่ะ
อะไรวะพวกนี้ โอ้โห
ที่ support นี่เขาเน้นอะไรกันวะถ้าจะ up อะ
เน้นเน้นวิ่งเร็วเน้นไอ เน้นบิน
มันเลือกได้เหรอ
ยี โอ
โอ้ตัว
้
ได้
นี้ ไม่เราเราเลือกตัวละครได้เหรออยากเล่นสายนู้นสายเนี่ย มันสุ่มให้ไม่ใช่เหรอ ใช่ป่ะ
เหงา เหงา
แม่งยังโหดเดี๋ยวดูนะตัวเนี้ย
ดีด้วยดีด้วย
แม่มันเหรอ แม่มันเหรอ แม่มันเหรอ
โหด
แม่งอย่างโหด
Thank you for you.
เฮ้ยทำไมมาเราโดนไอเนี้ยสุ่มเลือกไอเนี้ยเหรอวะสายอะ support tank อะไรพวกเนี้ย ใช่ปะ
ไม่ใช่ มันให้เราเรียงลำดับความสำคัญ สมมติเรา support ไว้ข้างหน้าเราก็จะได้ support บ่อยไง
เหรอ
เราเอา monster ไว้ข้างหน้าเราก็จะมีโอกาสได้ monster อย่างเงี้ย
แปลว่าแม่งสุ่มมาดิ
มันมั่วไม่เชื่อ
แม่งสุ่มมาดิ
มันก็สุ่มมันก็สุ่มมันแหละ เพราะในแมตช์หนึ่งไม่รู้คนจะเลือกแบบเรากี่คน
อืม
โหหมอนโหดด้วยหมอนเอาเรื่องว่ะ
อืม อ่า ฟังคนเขาคุยกันก็หนุกดีนะครับ ก็ผมมันชื่อโปลิโอ <laughs> What the hell อยู่ดีๆก็ว่ากูเฉยโอ้ยไอ้พวกเนี้ย อะไรกันแฟ
เสียงมันอยู่แถวนี้วะ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
What the hell?
Save ตัวหนึ่งดิ save ตัวหนึ่ง ไม่ไม่ save วิ่งหนีอ่ะ กันตายกันหมดอ่ะ
ไอเอสหนีไอเอสหนีไอเอสหนีเลย
เดี๋ยวปล่อยกูตายไปเถอะจะช่วยกูก็ได้นะ
What the hell อ่า เพื่อนเขาเก่ง ก็เพื่อนมันเก่ง
ถ้าเหลือสองคนอีกคนนึงคอยหนีเลยนะ อยู่หน้าเนี่ยใกล้ๆใกล้ๆ
ได้ได้
แล้วหมอหมอรีบมาดิหมอ
หนึ่งลืมวิ่งหนีไกลเลย
เธอบอกว่าคิดถึงกัน เธอบอก
เจอแล้วเจอแล้วดักแล้วกักกักแล้วมอสเร็วๆช่วยด่วนหมอหมอบอกหมอมาหาผมด่วน ช่วยหมอหน่อยมันเอาหมออ่ะ
ปอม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  ปะระดำปะระดำ ปอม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  Come on.
เอ้ยแย่แล้ว
What the fuck ความสวยเพิ่งบังเกิด เวลาฉันเหงาตามเธอ เธอจึงท้อใจ
ไม่ใครเห็นมันบ้าง
No. มันหายไปไหนวะ
เฮ้ยแม่งไหนวะ
เฮ้ยหายว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับมันมันมันกลับมาตีบ้านเราแน่ถ้า stage สามอ่ะ
เอาไงเนี่ย เอาไงครับ มันจะรอดเปล่า มันจะรอดหรือเปล่า ให้ตายเถิด มันใช้ยังไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอรอยเท้า
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มันอยู่ทางนี้
ตรงไหนอ่ะ
ตรง ตรงเนี้ย
ไม่ใช่นะ stage สามเนี่ยมันกลับมาบ้านเราอ่ะ ถ้าสู้ไม่ไหวอ่ะสามคนคอยตีบ้านเอ้ยสามคนคอยกันบ้านอีกคนหนึ่งคอยหนีให้เวลาหมดอ่ะเราก็ชนะถ้าบ้านไม่แตกก่อน
โอเค
เจอแล้ว
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
อ้า อ้า What the fuck?
ไม่เอาผมว่ะเฮ้ย เฮ้ยผมจะตายผมจะตาย หนีคนนึงหนีคนนึงก็ได้ ไม่อ๋อ เฮ้ยผมตายผมตายผมตายยื้อไว้คนนึงยื้อไว้คนนึงยื้อไว้ยื้อไว้คนนึง
สลอดเป้า
รอผมเกิดก่อน หมอหนีหนีหนีหมอหมอหนี หมอวิ่งหนีเลยวิ่งได้ปะ
ได้ได้เดี๋ยวแอบ ต้องแอบ
อ้าวมึงยิงใคร ครับตอนนี้เขากำลังต่อสู้กับ สายโหด
เกิดยังเกิดยัง
เฮ้ยเกาะเกาะแตกแล้วเกาะแตกแล้วเกาะแตกแล้วไม่มีคนช่วยยิงเลยเหรอ
หนีหนี
หนีหนีหนีไว้หนีไว้ ใกล้ใกล้เกิดแล้วใกล้เกิดแล้ว
อีกสามวิสามวิหนีไป
สามสองหนึ่ง เกิดแล้วผมเกิดแล้ว
เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว เกิดกันหมดเลยพร้อมกัน
รอแป๊บ กลับมาเลยกลับมาเลยเกิดเกิดกลับมาเลย การบ้านเลยมันตีบ้านแล้วเดี๋ยวมันตีบ้าน เฮ้ยมันจะตีบ้านว่ะเฮ้ยอีกสี่สิบสองวิไม่ต้องกลับมาไม่ต้องกลับมาเพื่อนหนีไปเลยหนีให้ไกลที่สุด เอออีกสี่อีกครึ่งนาทีอีกครึ่งนาทีเอออีกสองนาทีวะ เอาดาวดาว
หนีเลยนะ
หนีเลยหนีเลยไม่ต้องไม่ต้องมา เฮ้ยผมดาวอีกแล้วอ่ะ วัดวัดไหววะวัด เฮ้ยสู้ไม่ได้วะเลือดแม่งเยอะเลือดแม่งเยอะว่ะ
เอาไง เอาไงให้สู้เปล่า
สู้ก็ได้ไม่ต้องสู้ก็ได้
หนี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 
อีกสองนาทีสองนาทีแล้วชนะแล้วหนีรอดอ่ะหนีให้ทันสองนาทีอ่ะ หนีให้ได้เพื่อนสองนาทีเอง
ถ้ามันทุบบ้านเราอ่ะ
ทุบบ้านก็กลับไปกันบ้าน หนึ่งนาทีเพื่อน เฮ้ยมันตีมันตีบ้านป่ะน่ะเฮ้ยยังไม่ตีนี่หว่า เฮ้ยเลือดบ้านรถมันตีบ้านแล้วเพื่อน
อยู่ห่างๆอย่างห่วง
เฮ้ยทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยบ้านรถรัวๆเลยเพื่อน เออไม่ใช่นี่หว่าเฮ้ยมันอยู่เพื่อน OREO OREO หนี
ว้า ย
OREO หนี
ว้า
OREO กลางแบบกลางโดมเลย OREO กลางโดมเลย
เฮ้ยกลางดูมันจะหนีไม่ได้นะ
มันกางไม่ได้
เออไม่ต้องกลางก็ได้
เอ้ย
ตายตาย
เอามันกลางแล้ว
OREO ตาย ไอเอสไอเอสหนีเลยเพื่อน
อีกสี่สิบวิ อีกสี่สิบวิทวงทวงไว้อีกสี่สิบวิ
ไอเอส ไอไอไอเอสหนีเพื่อนหนีไกลที่สุด
What the fuck
แพ้แล้ว
เอออีกสามสิบวิใจเย็นเพื่อน
โชคดีเพื่อน ไม่ได้รอดแล้ว
เอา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 เลยเหรอขี้ขี้เล็บละ
ไม่น่ารอดแล้วเชื่อผมดิไม่รอด
อีกสิบแปดวิ
ไม่เป็นไรเพื่อนเราทำเต็มที่แล้ว
โอ้
เก่งจริงยอม